นะฮะตอนนี้ผมมองไม่เห็นบ้านเลยครับ เห็นแต่ตึก นะฮะ นี่แหละตึกเต็มไปหมดเลยครับเมืองกรุงเทพโอ้โห
ใจกลางเมือง
รถก็ติด มีแต่ตึกมองไม่เห็นบ้านเลยนะเนี่ย
นี่ขนาดอยู่บนสะพานนะ เอ้า
คือบ้านมันหายไปอยู่ไหนอะ
ทางด่วนอีกแล้ว
มีแต่ตึกเต็มไปหมดเลยครับ
ทางด่วนอีกไม่รู้กี่บาท
โอ้ประเทศไทยเรากรุงเทพเนี่ยดูดิรถหนาแน่นไปหมดเลย เนี่ยตึกไปหมดเลยเนี่ย
รางบ้านช่อง
เห็นไหมฮะ ตึกทั้งนั้นเลย
มีแต่ตึกบ้านช่องไม่เห็น
มีแต่ตึก นะฮะ
ทางด่วน
มีแต่ตึกเห็นไหมฮะโอ้โหดู
แล้วมอง
ผมไม่ได้เข้ากรุงเทพมาโซนเนี้ย ไม่มีบ้านเลยมีแต่ตึกเต็มไปหมดเลย
ส่องอะไร
โอ้ตายห่าเลย ตึกล้วนๆ
ไม่เห็น
เดี๋ยวให้คุณบัวถ่ายดีกว่า เห็นไหมฮะ รถก็เยอะตึกก็เยอะ เงินสดเราต้องเข้าเงินสดนะเราไม่มีอัตโนมัติ
ต้องตีเข้าช่องนี้แหละ
โอ้ที่มันติดตรงทางด่วนนี่เอง
ช่องเขา นี่เข้าช่องนี้ก็ได้นี่ เนี่ยมันก็เข้าเลยนี่แซง
เข้าด้วยเถิด
นี่ไง
นี่ไงอะไร
ขยับคันหนึ่งก็ไปคันหนึ่งอันเนี้ยมองไม่เห็นตึกเห็นแต่
นู่นมองไปทางนู้นเถอะข้างหน้า ตึกเต็มไปหมดเลยเนี่ยข้างหน้า ดูตึกอะเนี่ยฝั่งฉีกซ้ายอะ ด้านซ้ายอะโอ้โห สุดยอดเลย ตึกเต็มไปหมดเลยครับ ฝั่งนี้เนี่ยดูดิเนี่ย ตึก แล้วก็มุมนู้น ช้าๆถ่ายวิดีโอ มองยังไม่เห็นบ้านเลยนะฮะเนี่ย นี่แหละ ตึกมันถี่กันมากเลยอ่ะกรุงเทพอ่ะ เมื่อก่อนจะเป็นบ้านถี่กันใช่ไหมฮะตอนนี้ตึกถี่กันมากเลย โอ้ยสุดยอด รถก็ติดมาก นี่นะ
ตึกอันนั้นติดกัน
ตรงนี้เราเข้ามาแหล่งตึกเลยนะเนี่ย
ใจกลางเมืองอะ
มันตึกเต็มไปหมดเลยอ่ะ เบนกัน เท่าไหร่ไม่รู้ค่าทางด่วน
ถือไว้ก่อนจ้ะ
มันที่มันแดงมันแดงเถือกตรงนี้เนาะ
อืม
รถมันมาออกันที่เสียทางด่วน เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อย ถ้าเมื่อยก็ stop ไปก่อนนะตรงเนี้ย แล้วก็ค่อยกดถ่ายใหม่
แล้ว
นู้นตึกไปทางนู้นน่ะหลุดหลุดแต่นู่นนู่นนู่นมุมนู้นสวยเธอ นู้นทางนู้นยกขึ้นสูงๆเลย ตึกด้านข้างเธอตึกหมดเลยอ่ะ โอ้ ไม่ได้เห็นนานไงแบบเนี้ยป้าไม่เห็นนาน ตึกเยอะขนาดนี้
ลาบานช่อง
แจ้งวัฒนะอย่างเดียว สุดยอดมากนู่นตึกสวย ตึกมันเยอะไง ไอ้นั่นตรงนั้นตึกใบหยกหรือเปล่าวะแหลม
มั้ง
ๆไม่แน่นะ ใช่ตึกใบหยกหรือเปล่าวะ แล้วก็เอาแจ้งวัฒนะตรง
อีก 500 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร